สวัสดี มา รับเข้าหนึ่งใบครับผม SHOEI X12 เฮ้ย เราไม่มั่นใจเลยว่าเราทำคลิปเปิดไปแล้วหรือยังนะครับใบนี้เข้ามาทำโปรแกรม Fitting Plus ครับ มันเป็นอย่างนี้ครับ ลืมครับจำไม่ได้ครับว่าทำคลิปไปแล้วหรือยัง ไม่เป็นไร ไม่เป็นไรจ้ะ ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร ทุกอย่างเริ่มใหม่ได้เสมอ มาดูนี่นะครับ นวมอ่ะตอนนี้คือส่งไปทำอยู่นะครับ แล้วก็เราจะบอกว่าตอนนี้ครับที่ตัว body หมวกเนี่ยเราต้องรื้อล้างแล้ว เราเป่าไปแล้วด้วยนะ นี่เราเป่าไปแล้วเราเราใช้ โบเป่าไปเรียบร้อยนะครับ อือหือจ้ะโอเค งั้นผมขออนุญาตรื้อเลยแล้วกันจ้ะมา X สิบสอง ครับ ดูดีๆ X สิบสอง หมวกแม่งโคตรมีมิติแล้วสวยมาก metallic หรืออะไรก็แล้วแต่นะครับ เขาให้มาค่อนข้างเยอะนะจ๊ะ โอเค โอ้น็อตหลวมมาเลย เจ้าของส่งมาสองใบจากฮากะ Rainbow อีกใบหนึ่งทำ Crystal Dimension ครับ แต่ว่าใบนี้ทำเป็น Full D Full ไม่ไม่ no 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 เอ่อทำเป็น Fitting Plus ครับผม ไม่ต้องเอาขวดเข้ามาใกล้กว่านี้นะ
ก็บอกว่ามันทำได้ครั้งเดียว
อื้อหือ อื้อหือ อ่าฮะโอ้โห เน้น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  เห็นหน้าพี่เลยเหรอ?
เสร็จจบพร้อมส่งกลับครับผม SHOEI X12 ครับ หมวกใบนี้มีอายุประมาณเกือบ ยี่สิบ ครับ <laughs> โตกว่าลูกของใครบางคนอีก ดูดีๆ ดูดีๆ ดูสีครับ พอปรับผิวแล้ว พี ซี เอส ถึงถึงแล้วนะครับ ตอนนี้มี sunset อยู่ด้านนอกด้วยนะนะครับ เป็นแสงธรรมชาตินะครับ มันหลอกกันไม่ได้นะครับ ผมจะบอกว่าสีแดงของเขาอมส้ม ดูดีๆ ดูดีๆ metallic glitter ของเขานะครับ จะเป็นสีออกแดงเห็นไหม และจะอยู่บนสีดำและแดงเลือดหมูเท่านั้นนะครับ ส่วนตรงอื่นนะครับจะเป็นแค่เพียงแลกเกอร์ใสๆเลยนะครับ dip scratch ครับทำอะไรไม่ได้นะครับ ตรงช่องนี้ครับเราพยายามทำแล้วนะครับ แล้วเราไม่อยากยกเพราะอะไรกาวโรงงานของโชเอะครับ หาไม่ได้เลยนะครับ กาวโชเอะเป็นแบบนี้นะครับ เราจะใส่ตัวใหม่เข้าไปก็ได้ แต่ว่ามันไม่สวย ให้เขาอยู่แบบนี้สวยกว่าเยอะนะครับจ้ะทุกตรงทุกตรง ดูดีๆอ่าฮะมังกรโคตรชัด ดูนี่ดูนี่ หน้านี้แหละ หน้านี้แหละ ความ gloss นะครับ ผมให้เต็มร้อยเลย อืม อะไหล่ของเขานะครับ หลายๆจุดนะครับ อย่างเช่นชิลเนี่ย อยากให้เปลี่ยนเพราะว่าขัดแล้วอะไรแล้วก็ไม่ได้ใสขึ้นนะครับ แล้วจะมี anti-fog นะครับที่หลุดลอกด้วยนะครับ คือเปลี่ยนจบกว่านะครับ ก็หาเป็นมือหนึ่งมันไม่มีแล้วแหละนะครับ มีแต่เป็นมือสองนะครับ พลาสติกตัวนี้ครับ มันถูกเลื่อนสไลด์เข้าออกอยู่ตลอดนะครับ จึงไม่สามารถที่จะทำอะไรได้ เราทำให้เขาดำเข้มขึ้นมาได้ครับ แต่ว่าไม่สามารถที่จะทำอะไรได้มากกว่านั้น มัน พี ซี เอส ไม่ได้ครับ พลาสติกมัน พี ซี เอส ไม่ได้นะครับ แล้วเป็นผิวด้านด้วยจบเลยนะครับ ไม่ได้นะครับ ขอบยางครับ สมบูรณ์ดีนะครับจ้ะใบนี้เข้ามาทำโปรแกรม Fitting Plus จ้ะหรือทำนวมใหม่ล้างทุกจุด คุณดูคลิปที่เราล้างแล้วกันของใบนี้ ซ้ำไม่รู้กี่รอบ ไม่รู้กี่รอบ คือเยอะมากนะครับ แล้วก็จะมีงานล้างเนี่ย ตอนนี้เราจริงๆเราโฟกัสเรื่องงานล้าง แต่ว่าเราไม่ค่อยได้ทำคลิป แต่ตอนนี้คลิปในงานล้างของเราจะละเอียดมากขึ้นนะครับ ล้างซ้ำแล้วซ้ำอีก บอกเลยว่าใบนี้ไม่รู้กี่รอบนะครับ แล้วก็จบแบบสวยๆนะครับ เซรามิกเซ็ตตัวดีแข็งแรงแล้ว firm ครับรับกลับบ้านได้เลยนะครับ ตอนนี้นะ เพราะว่าอยู่กับเรา คืออยู่กับเรามามากกว่า เจ็ดสิบสอง ชั่วโมงครับ เราจะบอกว่าหมวกที่ทำโปรแกรม Fitting Plus นะครับ จะเป็นหมวกที่ให้เวลากับเราได้มากกว่าเพราะต้องรอนวม เพราะฉะนั้นครับเซรามิก coat ของเราเราจะ coat ไว้รอก่อนเลยนะครับบางที coat ไว้รอเป็นอาทิตย์เลยแล้วก็นอนตู้ครับหมวกก็จะนอนตู้แบบนี้ประมาณนี้เสร็จแล้วนะครับ จะเห็นความ firm เนี่ยคือความ firm คุณดูความ firm ของเซรามิกแล้วกันนะครับมันดีเนาะ มันดีมากนะครับบอกแล้วว่าถ้าคุณไม่เร่งไม่รีบครับคุณได้ของแถมเยอะนะครับแล้วก็จะได้ในเรื่องของความใสความเงาความแข็งแรงของเซรามิกค่อนข้างเยอะ อืม ดูเอานะครับให้คลิปวิดีโอเป็นตัวเล่าเรื่องครับ ชัด ชัดทุกตรงนะครับสิบสองปีไม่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 ประมาณเกือบยี่สิบครับ X สิบสอง นะครับอายุทำอะไรไม่ได้เลยครับการเวลาทำอะไรเขาไม่ได้เลยดูนะถ้าดูแลดีๆถึงๆอ่ะจบนะครับ โอเค งั้นเจ้า SHOEI X สิบสอง ใบนี้ผมขออนุญาตปิดจอบไว้เพียงเท่านี้ครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดหัวใจเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องเราด้วยครับผมขอบคุณครับสวัสดีครับ